สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยอมรับโกรธส้มเช้ง หลังบอกไม่ได้รับการ์ดเชิญเลยไม่มา โหงวเฮ้งพูดครั้งแรกยอมรับโกรธส้มเช้ง เผยสาเหตุไม่ไปร่วมงานบวช เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นพูดถึงในโลกโซเชียลและยังมีหลายคนนั้นให้ความสนใจกันอย่างมาก เมื่อตลกชื่อดังส้มเช้งสามช่าได้อัดคลิปลง YouTube พร้อมบุตรสาว หลังถูกชาวโซเชียลถามเข้ามาเยอะว่าทำไมครอบครัวของส้มเช้ง ไม่ได้ไปร่วมงานบวชของโหงวเฮ้งบุตรชายคนโตของเท่งเถิดเทิง โดยงานนี้ส้มเช้งสามช่าได้กล่าวว่า ที่ไม่ได้ไปเพราะไม่ได้รับคำเชิญ คิดในแง่บวกเขาอาจจะกลัวพวกเราติดโควิด แต่ญาติพี่น้องคนอื่นได้ไปกันหมด ก่อนที่บุตรสาวส้มเช้งสามช่าจะกล่าวว่า โดยลุงบอกว่างานเป็นแค่งานเล็กๆไม่มีอะไร ยืนยันว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เอาตรงๆคือไม่ได้รับการ์ดเชิญแบบส่วนตัวแบบเป็นทางการ ท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาแสดงความเห็นอย่างมากมาย และล่าสุดโหงวเฮ้งเปิดปากครั้งแรกยอมรับโกรธส้มเช้งสามช่า หลังเผยสาเหตุไม่ไปร่วมงานบวช โดยโหงวเฮ้งนั้นได้เผยทางอมรินทร์ทีวีว่า เรียนจบเสร็จบวชเลยไม่เกิน2อาทิตย์ แล้วใน2อาทิตย์นั้นไม่ได้ทำบัตรพิมพ์มา เพื่อจะเดินเข้าไปแจกแต่ละคน เราบอกปากต่อปาก ญาติพ่อพ่อก็บอกไป ใครมาได้ก็มา ญาติฝั่งแม่ไม่ได้มาเลย เพราะเขาอายุมากกัน แล้วเขาอยู่ต่างจังหวัดกัน เราไม่ได้อยากให้เขามาอยู่แล้ว แต่ที่เห็นว่างานคนเยอะขนาดนั้นมันเป็นพวกผมทั้งนั้นเลย ญาติญาติแทบไม่ค่อยมีใครมา ในความคิดของผมคือทำไมเขาลงวิดีโอให้คนมาพูดถึงบ้านผมแค่นั้น ตอนแรกผมยอมรับว่าโกรธมากๆ พูดตรงๆ แต่เราก็ไม่เป็นไร เราคิดว่าเขาทำมาแล้ว แล้วเขาก็คงอยากจะพูดในมุมของเขา มันค่อนข้างกระทบจิตใจบ้านผมมากนะ เพราะว่าจริงๆ คนมาด่าบ้านผม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ